สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสะกิดติ่งบันเทิงค่ะ
โอ้
วันนี้นะคะพี่แจ๊กกะลีนก็กลับมา
พี่ตาคะนี่น้องเมเม่เองค่ะไปค่ะสำหรับข่าวแรกวันนี้หนุ่มพอส
นะฮะ ข่าวแรกของเบรกนี้ก็พอสรันหลังจากที่แบบว่าประสบอุบัติเหตุ
อ๋อ ค่ะ
นะฮะก็ก่อนก็เราก็โทรให้กำลังใจตลอดแหละนะฮะพี่ก็ให้กำลังใจทางพอสตลอดแล้วก็แบบว่า
อืม ค่ะ <laughs>
ก็คือจริงๆนี่คือ
ชอบมากจริง เดี๋ยวนี่คือรู้สึกว่า
นี่แป๊บหนึ่งถามนิดนึงคือลดความไม่ผอมลงนิดนึงเลยเหรอ
อ่ะ ก็เขานอนโรงพยาบาลคือเขาก็สบายไม่ต้องไม่ได้เดินไม่ได้ออกกำลังกายก็
อ๋อนี่ไงลดตัวปัญหาเนี่ยอะไรก็ไม่รู้นี่ฉันไปตีหน้ารถนั้นแล้วนะ
อ้วน วายเขาไม่ตีพี่กลับแล้วค่ะเขาหัวมันเขา
ใช่ตอนนี้ไงหน้าบวมมาเพราะโดนพอตีนี่แหละนะฮะ
โอ้น่าสงสารนะคะ
รถนี่สวยจังเลยก็นั่นแหละก็ออกมาแล้ว
เคยขึ้นหรือยังเคยขึ้นหรือยังคะนี้
เคยขึ้นแล้วค่ะขึ้นวินวิ่งตามพอร์ชเพราะพอร์ชขับไปก่อนพอร์ชว่าตัวใหญ่ไม่ต้องขึ้นหรอกเดี๋ยวยางแตกนะคะก็นี่ไม่ได้เข้าข่าวสักทีหนึ่งพอร์ซ
<laughs> เออ
ศรัณเนี่ยเขาเพิ่งออกจากรพ
โรงพยาบาลค่ะ
ใช่นะคะก็หลังจากที่นอนพักฟื้นร่างกายตัวเอง
ค่ะเขาบอกว่าตอนนี้ก็อาการอ่ะหายหมดแล้วแต่เหลือแค่แบบกระดูกนิดนึง
นี่ ไม่อยากจะมาเลยจ้ะท่านผู้ชมค่ะหนูเนี่ยเคยถ่ายปกกับพอร์ซ ศรัณปกสไปซี่
อ่ะ
อลังการ
อะไรอลังเขา
อลังการมากเลยจริง
ขอไปอีกรอบค่ะ
ๆอะไรนะฉันบอกว่าหน้าเขาเนี่ยอลังการมากหล่อเหลาใช่
ขอไปอีกรอบ หน้าเนียน เดี๋ยวนี้ไปเที่ยวทองลุงทองหล่อก็จะเห็นพอแล้วนะ
ที่ไหน
ทองหล่อ
อ๋อทองหล่อใช่ไหมเดี๋ยวสัก
เห็นประจำเลยค่ะ
นี่ออกจากโรงพยาบาลนี่ไปทองหล่อเลยนะ
<laughs> รู้ได้ไงไปกับเขามา
เดี๋ยววันนี้เจอกันที่ทองหล่อถ้าไม่เจอพอสเดี๋ยวฉันจะกลับมาตีเธอไปดูสัมภาษณ์พอสกันค่ะ
ไปค่ะ
ตอนนี้ก็ไอ้เรื่องภายในก็มีนิดหน่อยครับไอ้พวกมันจะมีอวัยวะที่ช้ำข้างใน แต่ตอนนี้หายหมดแล้วเหลือกระดูก เพราะว่ากระดูกมันหักเยอะยังสมานไม่เต็มร้อยฮะเพราะว่านี่มันเพิ่งผ่านประมาณเดือนหนึ่งหมอเขาบอกประมาณ3 เดือน ไม่มีใส่เหล็กเลยครับโชคดีว่าไม่มีใส่เหล็กไม่ต้องผ่าตัด แต่ว่าไอ้จุดที่หักอ่ะมันจะทำให้เราปวด ถ้าเรายืนนานๆหรือว่าทำอะไรหนักๆอ๋อ หนักหนัก <laughs> ไม่ ปอดทะลุนะฮะ ตับช้ำครับ กรวยไตช้ำด้วย แต่ยังอยู่ครบนะฮะ ยังไม่มีอะไรขาดนะครับ ว่าตกใจมากเลยครับตื่นมานี่คำอย่างแรกเลย ก็คงจะต้องพักนะครับ แต่จริงๆแล้วปกติผมไม่ได้เป็นคนขี่บ่อยอะไรอยู่แล้ว คือเรานานๆขี่ทีอะไรอย่างเงี้ยครับ เข็ดไหมก็เข็ดครับนิดนึงครับ
แล้วที่เราขึ้นไอจีไว้ ว่าคนสร้างภาพ อันนั้นคือยังไงครับ
มัน พูดตามตรงนะครับ นี่ไม่ได้โกหกเลยนะครับ มันผมจำไม่ได้ครับ เมามอร์ฟีน <laughs> จำไม่ได้จริงๆ แต่ว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับน่าจะเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนปกตินะฮะไม่เกี่ยวกับเขาหรอกอ๋อไม่เกี่ยวครับ ตอนนี้คุยกันแล้วครับเขาเจอมาแล้วครับ เจอกิฟแล้วคุยแล้วเคลียร์อะไรยังไงก็ บ้างครับผมเข้าไปห เข้าไปหาก็ดีขึ้นครับผมว่าบางทีมันไม่ได้คุยกันไงแล้วตอนนี้คุยกันแล้วคุยกันเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วกับน้องสาวยังได้คุยกันอยู่ไหมคะ
คุยบ้างครับตอนนี้ครับเพราะตอนนี้แบบว่าอยู่บ้านเฉยๆ <laughs> นิ่งๆไม่ค่อยได้ไปไหนเท่าไหร่ก็ยังคุยกันนะฮะก็เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันไปก่อน
ข่าวว่า
ดูใจกันเหมือนเดิมไหม
ก็ยังเหมือนเดิมครับ
มีกระแสข่าวว่าวันที่เราประสบอุบัติเหตุเองอ่ะตัวน้องเกดเองก็อยู่ในทริปนั้นด้วย
ไม่อยู่ครับไม่อยู่ไม่ได้ไป ใช่วันนั้นไปคนเดียวโดดๆนะครับ
อีกแล้วใช่ไหมคะนะคะ4 วันที่ผ่านมารวมวันนี้นะคะเจอแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยน่ารักน่ารัก
ไม่ชอบหรอคะพี่ปาร์ค
ชอบค่ะตอนนี้นะคะหมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ